จะเริ่มต้นยังไงดี จะบอกว่าเมื่อกี้เล่นด่าน TGA ไอ้ด่านที่เรากำลังจะไปเนี่ย จนถึงเนี่ยอาณาเขต TGA แต่ก็อัดแล้วเหมือนกันนะ ใจกลางแห่งอันนิวเมืองแห่งความเจริญล้อมรอบ TGA สิ่งมีชีวิตเปี่ยมด้วยปัญญา หากแต่ไม่เป็นมิตรต่อผู้มาเยือน ประเด็นคือ เล่นจนถึงด่าน 28 แล้ว เหลืออีกแค่ห้องฮิว แล้วก็จะเข้าบอส แล้วก็ค้างกดอะไรไม่ได้เลย ก็เลย เป็นเหตุที่จะต้องแบบมาเล่นใหม่ ตั้งตัวไม่ถูกเลยทีเดียว เพราะว่า นี่ก็อัดต่อเลยอะนะ โอเค เล่นใหม่ เล่นใหม่ เล่นใหม่ก็ได้ แต่คือ ก็เสียดายอะ ก็เล่นมา จะจบแล้วว่ะ เมื่อกี้คือเตรียมใจเจอบอสแล้วว่ะ ส่วนไอ้เสานี่ก็ ไว้ ทำให้สลามเป็น ไอ้เสานั่น แล้วก็ skill ของมันก็คือทำให้กลับมาเป็น สลามเหมือนเดิมประมาณนั้น ถึงด่านบอสแล้วค่ะทุกคน เล่นใหม่ อีกรอบหนึ่ง โดนได้ยังไงถามจริง เอางี้เลยนะวัยรุ่น ไม่อยากกลับมาหรอก เอ้า นายรู้นะว่าทีเจมาสำนักควบคุมไตเราไม่เห็นเข้าใจเลยสักนิด ไม่ต้องมาทำเป็นตั้งชื่อแบบนั้น ถ้าไม่ได้ใส่ใจครบทั้ง3ภูมิจริง อะไรวะ โถ หืม จะมีภูมิคุ้มกันถาวร อ้าว อ้าว เอ๊ะ เอ๊ะ แปลว่าอะไรอ่ะ แปลว่าไม่ต้องใช้ผ้าพันคอชูชีพแล้ว อุ้ย เหรอใช่เหรอ อย่ามาโกหกกันนะ อุ้ย อุ้ย เออเอาอันนี้ก็ได้ ไม่งอแล้วโห ของดีเลยนะเนี่ย พอรู้มีอะไรอยู่ข้างหน้าส่วนนี้ของภารกิจบลาบลาบลาโดยเฉพาะไอ้ที่รออยู่คือไอ้ชายน่ารำคาญคนนั้น ฮัฟกันเหรอ เราเจอฮัฟกันแล้ว นี่ถ้าเจอไอ้ผ้าพันคอเนี่ยเคืองหน่อยอะบอกเลยว่ามีเคือง ดีดเข้าบวกนี่คงร้องไห้ มันจะดีกว่าไหมถ้าเรามีทั้งผ้าพันคอ และ โหยขอจดจำชื่อไว้เป็นบุญตาหน่อย แหวนวงแหวนผู้พิทักษ์ ปึ๊บเขาให้ คือมันทับซ้อนกันแหละ ลองอ่าน คุณจะมีภูมิคุ้มกันถาวร เมื่อได้รับความเสียหาย คือเราไม่ได้รับความเสียหายจากไอ้พวกนั้นแล้วไง ใช่ไหม สองอันนี้มันคือ เราจะได้รับความเสียหายจากอะไรวะ จริงๆแทนแหวนก็ได้เนี่ย เพราะว่า สู้กับบอสไม่มีทางที่จะเลือดเต็มนะนะ เอาล่ะ ฮัฟกันหรือเปล่า มา เลยล่ะฮัฟกันจริงๆ ว้าว สรุปแล้วพวกขุนนางทั้งหมดนั่นมันไร้ประโยชน์สินะ ทั้งหมดเลย แค่นี้ก็เห็นแล้วว่าใครควรจะเป็นราชาตัวจริง ผมปราบพันธมิตรของคุณไปหมดแล้ว ไม่ว่าแผนของคุณเป็นอะไร ผม เชื่อผมว่ามันไม่ work หรอก เฮ้ย มีความแบบตื่นเต้นอะ ฮ่า นั่นสินะ อย่างนายก็คงคิดแบบนั้น นายมันก็แค่สิ่งประดิษฐ์ของมนุษย์ หน้าโง่หน้าโง่นี่นะ เดี๋ยวนะ หน้าโง่นี่นะ ทุกๆความผิดพลาด ทุกๆความพลั้งเผลอของเอราว มีไว้เพื่อปูทางให้ข้าคนนี้ ข้าไม่เคยสนใจเหล่าขุนนางไร้ประโยชน์พวกนั้น ความจริงแล้วไอยศน่าเชื่อนี่มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรกับข้าเลย นอกจากเป็นจุดด่างพร้อย ขอบคุณที่ช่วยยืนยันข้อสันนิษฐานของผม คุณรวบรวมพรรคพวกก็เพื่อให้ตัวเองขึ้นครองบัลลังก์ ผมพูดถูกหรือเปล่า อ๋อขอโทษครับ ผมหมายถึงพยายามที่จะขึ้นครองบัลลังก์น่ะ นี่เจ้าล้อข้าหรือ เฮ้ย เขาโมโหแล้วนะ แล้วแต่จะคิดครับ ฮ่า ปฏิกิริยาอะไรเนี่ย โอ้ยหายใจไม่ออก ฮ่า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 เราผู้สรรสร้างของเจ้าเล่าเรื่อง ความพยายามมันสูญเปล่าของเขาให้ฟังก่อนเถอะ ผู้สรรสร้างของเจ้ากับข้า น่าจะเป็นคู่หูที่ดีต่อกันนะ น่าเสียดาย นางนั่นโง่ไปหน่อย เลยเลือกทางผิดไปเสียได้ ตอนนี้เลยโดนหั่นไปชิ้นๆไปซะแล้ว น่าอดสูยิ่ง แต่ไม่ต้องห่วงไป ข้าจะส่งเจ้าไปอยู่กับนางเร็วๆนี้แหละ อู้ อะไรอ่ะ อาวุธใหม่เหรอ โอ้ยตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะ ถ้าตอนนี้สู้กับ อุ้ย อะไรอ่ะ อยากรู้อ่ะ ขอโดนก่อนได้ปะ เจ็บอยู่ อันนี้คือเจ็บ แสดงว่าไม่ใช่กับดัก อันนี้คือได้อยู่ โอ๊ย ลืมไปว่ามันจะถอยหลัง อะไรอ่ะ เจ็บได้ไงวะ งง เฮ้ย ต้องฆ่าพวกนี้หมดเหรอปะ หรือว่าตีมันได้เลย ลอง มันไม่อนุญาตให้ตี อุ้ย เอฟเฟกต์ประหนึ่งกูจะตายแล้วอ่ะ อุ้ย เกาะเพิ่มเหรอ โอ้ย ติดพิษอะดิ ติดพิษมันเข้าเนื้ออะดิ เจ ติดพิษมันเข้าเนื้อนะจ๊ะ สงสัยเมื่อกี้แบบ เฮ้ย ไปข้างขวาไหม เออ มันก็ต้องแบบนี้หน่อยดิว่ามันคือฮับกันน่ะ มันมีหลอดเลือด5หลอดหรือไงวะ อันนี้คือที่สงสัยเลย จะตีมันโดนไหมวันนี้แบบนี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ติดพิษก่อนได้ปะ หลอด5หลอดนั่นมันอะไรกัน เฮ้ย เจ็บได้ไงอ่ะ ไม่ทันมอง อะไรวะ ก็สวยดี ไม่ยอมอ่ะ พับกัน ชอบความตระการตานี้เหลือเกิน ไปไกลแล้วจะตามไปเล่นยังไง ฮับกัน โอ้ เจ็บมะเนี่ย โอ้ย 11เองเหรอ ใช้คำว่าเองเหรอนะ เอ้ยละน้อยโอ้ย อ้าว นึกว่าจะทำ damage ได้ โอ้ละน้อ เลือกไม่ถูกเลยว่าจะเดินไปที่ใดกันเล่า จริงๆจะแท้งก็ได้แต่ว่าก็ต้องมั่นใจก่อนว่า โอ้ย ตกม้าตายปะเนี่ย ตกม้าตายไม่ได้นะ ไม่ได้นะ มาถึงขนาดนี้ กว่าข้าจะได้คุยกับฮับกัน เฮ้ยโหล มันไม่มีโอกาสหน่อยเหรอ นี่ไงโอกาส 91 68 45 เจ้า อย่าเพิ่งได้ใจไปหน่อยเลย ถ้าเจ้าหยุดข้าแล้ว ปล่อยให้เอลาทำตามใจชอบแบบนี้ เจ้าจะรู้ซึ้งว่า เจ้าควรปล่อยให้ข้าขึ้นครองราชย์แต่แรก เจ้าคิดว่าผู้สรรสร้างของเจ้าคิดเรื่องนี้ถี่ถ้วนเหรอ สุดท้ายแล้วผู้สรรสร้างของเจ้าก็เป็นเพียงมันไตร เจ้าและนางไม่มีทางรอดหรอก พวกเรารู้ว่ากำลังต่อสู้กับอะไรอยู่ รู้จริงป่าวะบางที <laughs> ไม่หรอก เจ้าไม่รู้ ข้าอาจไม่สามารถยึดอำนาจกลับคืนจากเอราว แต่ข้าไม่เคย และไม่มีวันยึดผลประโยชน์ส่วนตนก่อนอันนิวแน่ แต่เอราวจะไม่หยุดจนกว่ามันจะได้ในสิ่งที่มันต้องการมาอยู่ในมือ มันจะรวมอำนาจมาไว้ที่ตัวเอง และปล่อยให้ภพภูมิอาเบรดของเจ้าพังพินาศ ขอให้บันเทิงกับการเสียใจภายหลังนะ โอ้ยอัฟกันตายแล้ว ฟูงานหยาบชื่อเล่น ฉันจะไม่คิดถึงหมอนั่นแน่ กลับกันเถอะ เราเสียเวลาอยู่ที่นี่นานแล้ว นานดิเล่นมา2รอบ ค้างไปรอบหนึ่ง เอาล่ะ ภารกิจของเราใกล้เสร็จแล้ว รออีกแป๊บนึงนะ พร้อมเจอของจริงหรือยัง พร้อมที่จะเจอผู้สรรสร้างของนาย ผมคิดว่าพร้อมนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ว่าแล้วเชียว ค่อยดูสมกับเป็นเด็กของฉันขึ้นมาหน่อย ขอบใจที่ยังทำตามภารกิจ ฉันรู้ว่าแอราวโน้มน้าวและชักจูงเก่งแค่ไหน แต่นายเลือกทางที่ถูกต้องเสมอมา เรื่องนี้ฉันยืนยันได้ ตอนนี้เหลือแค่ชุบชีวิตผู้สรรสร้างขึ้นมาแล้วเรื่องทุกอย่างจะจบ เก่งมากสเวน ฉันภูมิใจในตัวนายมากเลย แล้วเจอกันอีกฝั่งหนึ่งนะ เดี๋ยวก่อน พวกเราไม่ควร ดูเหมือนว่าเจ้าไม่ได้สนใจเรื่องราวในมุมของข้าเลยงั้นสินะ อ้าว ครั้งนี้ปล่อยให้ฉันพูดได้ด้วยแล้วเหรอ ไม่ชอบหรือ ที่ได้กลับมาพูดคุยกับเพื่อนเก่า เลิกขวางทางคนอื่นสักครั้งจะได้ไหม เจ้าหยุดดื้อสักครั้งให้กันหน่อยได้ไหม อย่าแกล้งโง่ไปไหนเลย เอราที่ฉันรู้จักคงไม่ปล่อยเรามาไกลถึงขนาดนี้ถ้าไม่ได้ผลประโยชน์ใช่ไหมล่ะ ก็นะ เจ้าคงไม่ได้หวังว่าตัวเองจะฉลาดกว่าเทพจริงๆใช่ไหม ข้ากำลังพยายามเจาะเข้าฐานข้อมูลเจ้าอยู่พอดี และสเวนก็โผล่เข้ามา แล้วข้าก็แค่ปล่อยให้พวกเจ้าวิ่งเล่นกันนิดหน่อย เพื่อเอาพลังคืนจากขุนนางพวกนั้น สุดท้ายมนุษยชาติจะจดจำพวกเราว่าเป็นฮีโร่ ฮีโร่ที่ล้มเหลวนั่นนะ แต่ช่างเถอะ เป็นเด็กดีแล้วทำตามที่ข้าสั่งหน่อย เจ้าจะยอมแพ้แต่เพียงเท่านี้ใช่ไหม มีคนมากมายต้องการความช่วยเหลือ นายรู้ดีว่าพลังงานวิญญาณทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปได้ แต่นายก็ยังไม่ยอมรับมัน แล้วเจ้าวางแผนใช้พลังนั่นยังไงล่ะ ให้ข้าเดานะ คงใช้วิธีตามหลักจริยธรรม เช่น เลี้ยงสิ่งมีชีวิตในอันนิวให้เหมือนฟาร์มปศุสัตว์ผลิตพลังงานเอา นายบังคับให้เราต้องใช้วิธีนั้น เรื่องนี้มันหลีกเลี่ยงได้อยู่แล้ว ถ้านายปล่อยให้เราเข้าถึงมิติกวินเฟด เครื่องสกัดวิญญาณจะทำให้เราหลุดพ้นวัฏจักรนี้ได้ จะช่วยให้อีกหลายชีวิต รวมถึงปีศาจที่อยู่ในภพภูมิอันนิวด้วย ฉันไม่น่าให้นายเห็นมันเลย นิสัยเก่าแก้ไม่หายเหรอหึ ขโมยสิ่งประดิษฐ์ของคนอื่นเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนน่ะ อย่าคติไปหน่อยเลย ข้าทำเพื่อความสมดุล ความสมดุลที่เป็นของนายเองคนเดียว พลังจากมิติกวินเฟดมีมากเกินกว่ามนุษย์จะรับไหว ยังไม่สายเกินไปหรอกนะที่จะมาอยู่ฝั่งข้าสเวน จะมากเกินรับไหวหรือเปล่านั้น พวกเราจะเป็นคนตัดสินใจเอง ขอบคุณสำหรับข้อเสนอของคุณ แต่ผมจะปฏิบัติตามภารกิจเดิมของผม เฮ้อ อย่าหาว่าข้าไม่เตือน เจ้าเองก็รู้ ถ้าเจ้าไม่เข้าร่วมกับข้า ข้าก็คงปล่อยให้เจ้าชุบชีวิตผู้สรรสร้างของเจ้าหรอกจริงไหม ข้าถูกใจเจ้าจริงๆนะสเวน น่าเสียดาย ดูเหมือนข้าจะเก็บเจ้าไว้ดูเล่นต่อไปไม่ได้อีกแล้ว พยายามเอื้อมให้ถึงตัวข้าเข้าก็แล้วกัน โอ้หายไปแล้ว ก็คุยยาวเกิน แต่ขอขอบคุณที่ให้เวลาฉันวิเคราะห์ว่าไอ้อัปเกรดพลังวิญญาณของหมอนั่นคืออะไร ไม่ต้องห่วงเรื่องอัปเกรดไป ฉันจะไปคุมโต๊ะทำงานของมันให้เอง พร้อมลุยครั้งสุดท้ายกันหรือยัง สุดท้ายแหละมั้ง หวังว่านายจะเข้าใจที่ฉันพูดนะ พร้อมยิ่งกว่าครั้งไหนๆเลยล่ะ เฮ้ยทุกคนอยากเล่นต่อมากเลย เอาไงดี เอาเป็นว่าเราเล่นต่อแหละ แต่ว่าขอตัดเป็น EP หน้า เป็นอีก EP หนึ่งให้เป็น EP สุดท้าย ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงขอปิดคลิปเลยแล้วกัน บาย